สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GUYGUNPLA อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว SDBB เอ็น แซด หกหกหก KSHATRIYA นะครับผม โดยที่ Mobile Suit ตัวนี้นะครับ จะอยู่ในภาคของ Gundam Unicorn นะครับ เป็นฝั่งของ Neo Zeon นะครับผม ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเด่นอยู่นะครับในเรื่อง ออกมาตั้งแต่ต้นๆเรื่องเลย ก็มาดูรอบกล่องกันดีกว่า artwork นะครับ สวยงามมาก ตัวนี้จะเป็นโมเดลกันพลาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม Made in Japan ก็ดูรอบๆกันดีกว่า ด้านซ้ายครับ อันนี้ก็จะเป็นคนขับนะครับผม คนขับชื่อว่า มาริดาคูส นะครับผม เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเด่นเลย มีบทบาทละครในภาคกันดั้มยูนิคอร์นค่อนข้างเยอะนะครับ ไปหาดูกันเองได้นะ แล้วต่อมาก็จะเป็นภาพตอนประกอบเสร็จนะครับ ของตัวกษัตริยา ต่อมาก็จะเป็นลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นต่างๆ ตาสามารถขยับได้ มีแขนกลจากโล่ของเขานะครับผม ปลอกแขน กลุ่มปลอกแขนในเรื่องนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นตัว ดี ห้าร้อย มาให้ด้วยนะครับ ในกล่อง เป็นตัวเล็กของฝั่งสหพันธ์ ภาพรวมนะครับผม โหมดการเล่น สามารถแปลงร่างแบบนี้ได้ ก็ต่อมา ตัวนี้เป็นตัวที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ของซีรีส์ SDBB นะครับผม ด้านหนึ่ง อันนี้ก็เป็นภาพตอนสู้กับตัว Gundam Unicorn นะครับผม หน้าซีรีส์เดียวกันนะ น่าจะเป็น SDBB เหมือนกัน Unicorn ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ รอบกล่อง ต่อไปเราไปดูข้างในกล่องกันดีกว่า ครับ ก็ของที่มีให้ในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผม มาดูที่อย่างแรกกันเลยดีกว่า สติกเกอร์ ก็จะมีสติกเกอร์มาให้สองแบบนะครับ เป็นสติกเกอร์ฟอยล์ ประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวกับสีดำนะครับผม สีส้มนิดหน่อย ต่อมาก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์ใสนะครับ คล้ายๆชินันจูเลย แล้วก็ต่อมาเป็นแผง พี ซี จะมีมาให้หมดสามแผงนะครับ จอยกลมซะส่วนใหญ่ แล้วก็ต่อมา มาดูที่แผง C กันก่อน นะครับแผง C จะเป็นสีดำนะครับผม สีดำที่ออกเขียวนิดๆ เขียวเข้มๆอ่ะ พูดไม่ถูก เอาตามที่เห็นแล้วกันนะครับ สีประมาณนี้แหละ ดีเทลรายละเอียด ต่อมาแผง B ก่อนแล้วกัน แผง B อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ เป็นส่วนของโล่ แล้วก็แขนกล แล้วก็สุดท้ายแผง A ก็จะมีสีเขียวเข้มมาสามชิ้นนะครับ ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มีเขียวอ่อน แล้วก็มีสีขาว ที่ออกครีมนิดๆ ดีเทลรายละเอียด สีเหลืองมาด้วย สี่จุดนะครับ ส่วนของแผงก็จะประมาณนี้นะครับผม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแผงนะครับผม ต่อมาส่วนคู่มือนะครับผม ก็จะเป็น ตัวกษัตริยาเลย ยืนเด่นๆ ตัวเดียวเสร็จนะครับผม หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้ นี่ด้านหลัง อยู่ข้างใน ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ มาแบบเร็วๆแล้วกัน แค่สี่หน้าเอง เฮ้ย สามหน้า สามหน้าก็ประกอบสีกษัตริยาเสร็จนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กๆประกอบครึ่งหน้า ต่อไปหน้าหลัง นี่ก็จะเป็นฉากในอนิเมะนะครับผม ตอนกษัตริยาสู้กับกันดั้มยูนิคอร์น แล้วก็ option ต่างๆ นี่น่าจะอธิบายเกี่ยวกับจักรวาล ยู ซี แต่ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย อ่านไม่ออก ตัวเล็กสามารถแปลงร่างได้ คนขับนะฮะ หน้าสุดท้ายก็เป็นลูกเล่นนะครับผม แล้วก็จุดแปะสติกเกอร์ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป unbox แกะกล่อง ไว้เจอกันหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม